สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาเป็นคลิปยาวเด้อค่ะ ถ้าเห็นมีประโยชน์ก็แชร์ออกไปค่ะพี่น้อง ถ้าสิเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ให้เบิ่งหน้าเพจค่ะ ยายสิมาเว้าเรื่องคอนเทนต์ตันนะคะ ไปบ่ได้ บ่ฮู้สิไปจั่งใด จักสิไปต่อแบบใดนะคะ บอกว่าคิดบ่ออก ถ่ายเบิดซุแนวแล้ว รอบบ้านรอบเฮือนว่าซั่น ความรู้ที่มีก็เอาออกมาใช้เบิดแล้ว สิเฮ็ดจั่งใด สิไปจั่งใดต่อ ยายสิมาแนะนำแบบนี้ค่ะ สบายๆ แบบยายอ้อยเลยค่ะ พี่น้องคะ คอนเทนต์เนี่ยมันมีอยู่รอบตัว ถ้าเฮาใช้ไปเบิดแล้วมันสิเบิดบ่ มันบ่เบิดค่ะพี่น้อง คอนเทนต์อยู่รอบตัวคืออยู่ไส มันอยู่ในโทรศัพท์ค่ะพี่น้อง เปิดโทรศัพท์ออกมา แล้วไปเบิ่งคลิปผู้อื่นค่ะ ไปเบิ่ง ไปเยี่ยมบ้านใหญ่ๆ แหน่ ไปเยี่ยมบ้านที่เพิ่นสำเร็จแล้ว ไปเยี่ยมบ้านที่เพิ่นมีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เข้าไปเบิ่งโลด ไปเบิ่งแนวทางในการทำคลิป บัดทีนี้มีคนถามว่า คลิปแบบเอาของเขามาเว้า แบบว่าคล้ายๆ ว่าไปเบิ่งคลิปเขาแล้วเอามาเว้า มันสิบ่เป็นการลอกเลียนแบบบ่ มันสิบ่เป็นการก๊อปปี้บ่ ยายก็เลยสิถามว่า แล้วเจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าเขาบ่ไปก๊อปปี้มา เขาบ่ไปเลียนแบบมา พี่น้องคะ ความคิดของคนเฮานี่นะคะ มันอาจสิเหมือนกัน หรือบ่เหมือนกันก็ได้ อย่างเช่น สมมุติว่ามื้อนี้บอกว่า ลงคลิปแกงหน่อไม้ คันซั้นผู้ที่แกงหน่อไม้คนที่สอง ที่สาม ที่สี่ ห้า คนที่ร้อย คนที่แสน ก็แปลว่าไปลอกเลียนแบบมาแม่นบ่ ไปก๊อปปี้แกงหน่อไม้มาแม่นบ่ เจ้าแกงคือข้อย ข้อยแกงคือเจ้า ก็ไปก๊อปปี้กันแม่นบ่ มันบ่แม่นค่ะพี่น้อง ความคิดหรือไอเดียแต่ละคนมันมีโอกาสที่สิเหมือนกัน แต่ว่ามันสิเป็นในแบบของไผของมันในการนำเสนอค่ะพี่น้อง เฮาสามารถเอาความคิดของคนอื่นมามิกซ์มาแมทช์เป็นในแบบของเจ้าของ หรือไอเดียของเจ้าของใส่เข้าไป มันสิเกิดไอเดียบรรเจิดก็ต่อเมื่อเฮาไปเบิ่งคลิปผู้อื่น ไปเบิ่งคลิปผู้อื่นแล้วมันได้แนวทางกลับมา คันซั้นครูสิมาสอนนักเรียนได้บ่ ถ้านักเรียนฟังครู ฟังแล้วไปปฏิบัติตามก็แปลว่านักเรียนไปก๊อปปี้ครู แม่นบ่ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าคิดว่าการไปเบิ่งคลิปผู้อื่น แล้วเอาแนวคิดเขามาใส่เป็นการก๊อปปี้หรือว่าเป็นการลอกเลียนแบบ จริงๆ แล้วบ่แม่นค่ะพี่น้องคะ เฮาสามารถใส่ไอเดียเฮาเพิ่มเติมไปได้ และเฮานำเสนอในแบบของเฮาค่ะ ในเรื่องราวของเฮาสามารถใส่ไปได้ เวลาเฮาไปท่องโลกนะคะ ท่องโลกอินเทอร์เน็ต เขาเรียกว่าไปท่องโลกโซเชียล หรือว่าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนี่ยค่ะ เฮาสิได้ไอเดียหลายๆ อย่างกลับมาเลยค่ะ ถ้าเฮาไปเป็นค่ะ ไปในบ้านที่เขาเว้า ในบ้านที่เขานำเสนอ ไปในบ้านที่เขาให้ความรู้ค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ความรู้กลับมา ไปในบ้านที่เขานำเสนอในแนวตลก เฮาก็สิได้ความม่วน ความสนุกสนาน หรือว่าความบันเทิงใจกลับมา อันนี้เขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ เปิดสมอง เปิดใจของเจ้าของเองค่ะพี่น้องคะ ดังนั้นการไปเบิ่งคลิปผู้อื่นแล้วได้ไอเดียเขากลับมา มาปรับเปลี่ยนเป็นแบบของเฮา บ่แม่นการก๊อปปี้ บ่แม่นการลอกเลียนแบบค่ะ ทุกๆ คนสามารถคิดเหมือนกันได้ หรือคิดแตกต่างได้ หรือใส่อิหยังลงไปก็ได้ในคลิปของเจ้าของ เพราะฉะนั้นลักษณะของคลิป บ่ต้องคิด หรือว่าลักษณะของคอนเทนต์บ่ต้องคิดว่ามันตันแล้ว มันไปบ่ได้ พี่น้องคะ มื้อใดที่เฮานอนตันอยู่ มันก็สิตันอยู่จั่งซั้น แต่ถ้ามื้อใดที่เฮาไปเบิ่งเพิ่นผู้ที่เพิ่นสำเร็จแล้ว ไปเบิ่งเพิ่นที่เพิ่นเพจใหญ่ๆ ไปเบิ่งคนที่เขาให้ความรู้ที่ถูกต้อง นั่นแหละค่ะ เป็นทางที่ดี เป็นทางที่ครีเอเตอร์ทุกๆ ท่านควรสิทำ และก็นำมาปฏิบัติตามค่ะพี่น้องคะ เป็นในแบบของไผในแบบของมันนะคะ ดังนั้นยายสิบอกว่าอย่าไปนั่งคิดว่ามันตัน อย่าไปนั่งคิดว่าคอนเทนต์บ่มี อย่าไปนั่งคิดว่าสิถ่ายหยังรอบบ้านรอบเฮือน เฮาถ่ายรอบบ้านรอบเฮือนเบิดแล้ว เฮาก็ต้องหาหยังในโทรศัพท์เฮานี่ล่ะ เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือโทรศัพท์ของเฮาค่ะ คุณทุกคนค่ะ บ่ว่าสิเป็นในยูทูบก็สามารถหาข้อมูลได้ เห็นบ่ค่ะ ทุกคนเข้ากูเกิล เข้ายูทูบไปหาข้อมูลโน่นนี่นั่น ถามหยังไปเพิ่นตอบได้เบิดซุแนวค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เฮาว่าเฮาสิเลือกเสพอันใด เฮาสิเลือกบริโภคอันใด เฮาสิเลือกเบิ่งอันใด นี่อยู่ที่โตเฮาต่างหากล่ะ ยายสิบอกว่าอย่าคิดว่าคอนเทนต์มันตัน อย่าคิดว่าคอนเทนต์มันเต็ม คอนเทนต์มันมีมาเรื่อยๆ มันมีหลากหลาย พี่น้องคะ มันง่ายหลายค่ะ ทุกมื้อนี้คอนเทนต์หาง่ายๆ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าคลิปใดเฮาสิเป็นไวรัล คลิปใดเฮาสิเป็นกระแส เฮาก็ลงไปเรื่อยๆ ลงไปหลายๆ แบบ หลายๆ แนวค่ะ ในแบบของเฮา เอาแบบชัดเจนค่ะ พัฒนาไปเรื่อยๆ ให้มันดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ เชื่อว่าถ้าเฮาพัฒนาคอนเทนต์เฮาดีขึ้นเรื่อยๆ บ่ว่าสิเป็นภาพ แสง สี เสียงเฮา ทุกอย่างให้ชัดเจนค่ะพี่น้อง ให้ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง มันสิมาในเร็ววันนี่แหละค่ะพี่น้องคะ และก็ยายเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ เพียงแต่ว่าไผสิได้เร็ว ไผสิได้ช้านะคะ เพียงแต่อย่าให้เฮาผิดกฎผิดกติกาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ยายเอาใจซอยสู่คู่สู่คน ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ออกไปเด้อค่ะเด้อนะคะ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้าเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ